มาลูกมาเมียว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  มีคนเอาน้องมาทิ้งนะคะ เห็นไหม เมียวเมียวเมียวลูก เมียวเมียว แล้วแม่จะช่วยน้องยังไง จะจับได้ไหมนี่ คือแม่เพิ่งกลับจากไปซื้ออาหารเม็ดนะคะ จะเอาไปให้หลวงพ่อที่วัด แล้วทีนี้ โทรศัพท์มันไม่ได้เอามา โทรศัพท์ชาร์จแบตอยู่ที่บ้าน ถึงตอนเริ่มแรกอะคือเห็นแมวตัวหนึ่ง เห็นแมวตัวหนึ่ง วิ่งไป วิ่งไปทางนู้นนะคะ ตัวสีส้มน่าจะเป็นแม่เขา ถึงแม่ ก็มองไงมองตาม แต่ว่า แม่เขาวิ่งเข้าไปในป่าตรงนู้น ด้านหน้าเนาะค่ะ ถึงแม่ก็ขับตามแม่ว่าเออนึกว่าเขาจะคุ้นเนาะก็ว่าจะจับไง นึกว่าจะจับได้ตกลงเขาไม่ให้จับนะ พอเลี้ยวทีนี้แม่ก็เลยเลี้ยวรถกลับมา ก็เลย มาเห็น มาเห็นน้องสองตัวนี้นะคะ โดนทิ้งอยู่ตรงนี้ ซึ่งตรงนี้มาเป็นทางเลี่ยงเมืองนะ มันจะไม่มีบ้านคนนะคะ มันเป็นทางเลี่ยงเมืองไง มันจะเป็นป่า กลายเป็นว่าเมื่อกี้เนี่ย แม่ต้องบึงรถ ซึ่งจุดนี้กับบ้านแม่ห่างกันประมาณสองกิโล หรือเกือบเกือบอะ ถ้าไม่ถึงสองกิโลก็เกือบเกือบอะค่ะ บึงรถกลับไปบ้าน เพื่อที่จะไปเอาโทรศัพท์ กับ กระเป๋า มาใส่น้อง ซึ่งก็ไม่รู้ว่าน้องจะให้จับไหมนะ ถ้าทางตื่นกลัว ถ้าคือ คือ คือถ้าจับไม่ได้เนี่ย ไม่รู้จะช่วยยังไงเลยแหละ เพราะว่าตรงนี้นะเป็นป่าทั้งนั้นเลย อย่างเครียดเลยอ่ะ อืม เมียวเมียวลูก เมียวเมียว เมียวลูก เออ มาช่วยนะลูกนะ ไม่ต้องกลัวนะ เมียวเมียวนะ เมียวเมียว เมียวลูก เมียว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  เอ็นดูจังเลย น่าจะสักสามเดือนกว่าๆ เขากลัวค่ะ อืม เห็นไหม จะทำยังไงทีนี้ โอ้ย น่ะ เข้าไปในป่าแล้ว โอ้โห หัวจะปวดเลย สงสารแม่เขาจังเลย แม่วิ่งเข้าไปในป่าแล้วสีส้ม ผอมใช่แม่เขานั้น แสดงว่าคือมาทิ้งทั้งแม่ทั้งลูกไง หนูวิ่งเข้าไปในป่าซะแล้ว มองไม่เห็นละ มองผ่านกล้องไม่เห็นแล้วค่ะ แต่ว่า กระสอบอาหารที่แม่ซื้อมาจากที่ร้านนะมันก็ยังอยู่ที่รถนะคะ ก็ แม่ก็จะเอาตั้งไว้ตรงเนี้ยตั้งไว้ข้างในให้เขาได้กิน เผื่อว่าจะมีหนทางจับน้องได้นะคะ เหมียว